คุณสุนันทาเป็นคุณแม่นะครับสวัสดีครับ อันนี้เป็นแฟนละครผมมาตั้งแต่ รุ่นรุ่นเลยนะฮะคุณสุนันทาเป็นสะเก็ดเงิน
ระยะแรกค่ะ
เป็นระยะแรก
ตอนแรกไม่รู้จักนึกว่าตัวเองแพ้พวกสารที่ว่ากินพวก อาหารทะเลนะคะ
แพ้อะไรเป็นอะไรตรงไหนครับ
พวกกุ้งแล้วก็พวกปลาหมึกเนี่ยค่ะทานไม่
ตอนแรกคิดว่าแต่เป็นคนที่แพ้อาหารทะเลอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะก็เลยกินพวกนี้ไม่ได้เลยเพราะตอนแรกก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นนะคะเพราะว่ากินอาหารทะเลเพิ่งมารู้ระยะที่ประมาณปีที่แล้ว
ครับ
กิน กินแล้วมันเนี่ยทำไมมันผิดปกติกินแล้วก็กินไปอย่างเงี้ยค่ะทุกทีทุกครั้งแต่ก่อนมันไม่เป็นใช่ไหมเราก็กินกินอย่างเงี้ยแต่ทีนี้พอเป็นเพราะว่าไม่รู้ว่าสาเหตุเราเป็นตัวนี้ไงคะ
อ๋อ
เป็นสะเก็ดเงินค่ะใช่ แต่ว่าทีนี้ไปตรวจกับหมอสายใหม่วันนั้น รู้สึกว่าจะกลับบ้านไปต่างจังหวัด แล้วไปกินปลาส้มอ่ะ
ปลาส้ม
ใช่มันจะมีอาหารปลาส้มนี่มันจะผิดสำแรงไงคะว่าเป็นตัวนี้ว่ากินไม่ได้เลยพวกที่ว่าพวกหมักดองอย่างเงี้ยไม่รู้ไงคะตอนแรก
ครับครับ
กูก็ซัดใหญ่เลยไม่รู้ไงคะว่าคือต่างจังหวัดเราจะกินอย่างเงี้ยได้ไง
อืม เจ้าดังไหมฮะอร่อยใช่ฮะเออ
ใช่มากมากมากเลยทีนี้พอกินแล้วมันไม่ใช่แค่แขนนะคะมันตอนแรกมันจะมีแต่แค่แขนจะไม่แพ้ทะเลอย่างเงี้ยทีนี้มันขึ้นทั้งตัวเลยโอ้ไม่ไหวแล้วงั้นนะทีนี้ก็บอกว่าก็ทีปรึกษาแฟนว่าไม่ไหวแล้วงั้นขอไปหาหมอเจาะเลือดอะไรดูก่อน
<laughs> มันขึ้นไงขึ้นเป็นผื่นหมดเลย
มันจะเป็นผื่นสีแดงเต็มแบบตัวเลยไงคะ
ลูกสาวเห็นไหมฮะตอนนั้น
เห็นค่ะมันจะคล้ายๆแบบผื่นร้อนเหมือนเป็นผดผื่นอะไรเงี้ย
เขาก็เห็นค่ะ อืมใช่
เหมือนลมพิษอย่างนั้นไหม
ธรรมดา ค่ะ
ใช่แต่ว่า
เหมือนลมพิษนะฮะเออ
คล้ายๆลมพิษเลยค่ะแต่ว่าทีนี้มัน พอมันเป็นมากๆมันเหมือนลมพิษมันจะเปลี่ยนนะคะทีนี้มันพอเป็นแห้งมันจะเป็นสะเก็ดน่ะ
ครับ
ทีนี้มันไม่ใช่แล้วทีนี้มันก็เลยไปตรวจหมอบอกว่า คุณเป็นระยะแรกแต่มันเป็นนานแล้วแต่เล็กไม่รู้เขาก็เลยบอกว่า
เป็นอะไรระยะแรก
ไอ้สะเก็ดเงินนะคะ
เป็นโรคสะเก็ดเงินระยะแรกอ่าฮะ
ใช่ ทีนี้เขาก็บอกว่าเขาถามว่าหมอบอกว่าคุณสะเก็ดเงินมันไม่หายนะทีนี้เริ่มท้อแล้วไม่หายได้ทำไงดีวะก็เลยปรึกษาบอกว่าเขากินพวกว่า อะไรก็กินไม่ได้หมดเลยพวกที่ของมันผิดยิ่งมาม่าพวกนี้ค่ะพวกที่แป้งสาลีนี่กินไม่ได้เลย
อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ ก็เลยบอกว่าคุยกัน ไม่หายจริงหรอที่หมอบอกว่าไม่หาย
เศร้าเลย
ตอนแรกว่าจะไปรักษาเมืองนอกด้วยบอกแฟนเลย้ว่าถ้ายังไงดีนะเราทำไงดีแฟนบอกว่าเออมันก็ที่แบบเริ่มท้อเลยไงคะเริ่มท้อกับชีวิตแล้วมันทีนี้ลูกสาวบอกว่าแม่
โอ
ไม่ต้องท้อหรอกคนเรามันอย่างนี้นะก็เลยพอคิดถึงลูกไงคะลูกบอกว่าไม่ต้องท้อลูกให้กำลังใจอย่างเงี้ย
เป็นเยอะแค่ไหนครับ
ก็ตอนแรกเล็กเป็นแต่แขนแค่แขนนะคะ
อืม
ทีนี้พอไปกินปลาส้มมันก็เห่อทีเนี้ยมันเห่อขึ้นทั้งตัวเลยอ่ะ
อาการที่เป็นผื่นเนี่ยบางทีหลายคนไม่เข้าใจ ลักษณะของลมพิษแพ้อาหาร แล้วก็สะเก็ดเงินมันจะมีความแตกต่างกันหรือคล้ายกันยังไงฮะ
สะเก็ดเงินเนี่ยมันเป็นโรคกรรมพันธุ์ นะคะ
อืม
หรืออาจจะเกิด ขึ้นทีหลังก็ได้ นะคะ เซลล์มันผ่าเหล่าไปเรียกว่า mutation นะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
ครับ
พอเซลล์มันผ่าเหล่าเนี่ยมันจะสร้างฮอร์โมนชนิดหนึ่งขึ้นมา แล้วฮอร์โมนตัวนั้นนะมันจะไปบริเวณผิวหนัง แล้วมันก็จะไปกระตุ้นให้ผิวหนังเนี่ยแบ่งตัวอย่างรวดเร็วนะฮะ
อืม ครับ
ซึ่งลักษณะแรกที่เราเห็นก็จะเป็นผื่นขึ้นมาก่อน
ใช่ค่ะอาจารย์ใช่
แล้วพอนานเข้านานเข้ามันก็ถ้าผิวหนังแบ่งตัวเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมันก็จะดันขึ้นดันขึ้นเห็นเป็นสะเก็ด
ใช่ค่ะใช่ใช่
ฮะ
แล้วที่ไม่หายนี่ก็จริงอย่างที่คุณหมอบอก
เห็นเป็นสะเก็ด ไม่หาย รักษาไม่หายแต่ควบคุมอาการให้อยู่เหมือนคนปกติได้ไม่ต้องมีผื่นขึ้นมาก็ได้
ใช่ค่ะ
อืม
ฮะ
ใช่
นั่นก็คือเราจะต้องปฏิบัติตัวเราเอง
ใช่ค่ะอาจารย์
เช่นไม่ทานอาหารแสลงไม่กินของหมักดอง
อืมอืมฮึ
ไม่เครียดถ้าเครียดขึ้นมาก็มีโอกาสเฮอได้เหมือนกันนะฮะ
โอ้เครียดทีขึ้นเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ
โอ้ลูกกลัวเลยนะเนี่ย ลูกสาวเป็นอะไรครับ
ค่ะ
อ๋อกรดไหลย้อนมันเป็นภูมิแพ้ค่ะเป็นโรคกระเพาะอย่างเงี้ย
โอ้โห หนูขออนุญาตนะอายุเท่าไหร่แล้วคะ
21ค่ะ
21เหรอฮะโอ้โห21เครียดอะไรขนาดนั้นเหรอฮะ
ไม่เครียดค่ะ
แล้วทำไมเป็นโรคกระเพาะ
ซ้อม ซ้อมเชียร์ลีดเดอร์แล้วก็เป็นอะไรค่ะไม่รู้เขาเป็นโรงเรียนเขาเป็นดาวอ่ะครูให้ทำหมดทุกอย่างอ่ะและข้าวก็ไม่กินเล็กต้องไปนั่งเฝ้าลูกอะค่ะ
หนังสือก็ไม่ต้องเรียนสิ
เรียนค่ะแต่ว่าเรียนจบแล้วให้ต้องกลับบ้านก็ประมาณ2 ทุ่มเนี้ยค่ะ
โอ้โห
ต้องซ้อมบางทีมีลีดเตรียมค่ะ
โรงเรียนอะไรคะ
อ๋อเรียนมหาลัยนะคะ
ตอนนี้ตอนตั้งแต่เป็นที่อยู่เตรียมแล้วค่ะเขาเป็นตั้งแต่อยู่มแล้ว
อ๋อก็คือมีโรคกระเพาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็มีโรคกรดไหลย้อนด้วยควบกันเลยนะ
ค่ะ
แล้วทานยาไปหาหมอยังไงไหมคะ
ออกไปหาหมอก็ไม่หายอะค่ะ
หมอให้ทำยังไงคะ
หมอให้ก็ไปก็กินยาอย่างเดียวเขาให้ยากลับมากิน
มันจะเป็นหายหายอะค่ะคุณต้นคุณรุตนะ
เป็นโรคกระเพาะหมายถึงเป็นแผล เป็นแผลในกระเพาะ
ค่ะเป็นแผล
เป็นแผลในกระเพาะค่ะ
ส่วนมากจะเกิดจากความเครียดแล้วลงกระเพาะอะค่ะ
ถ้างั้นเครียดลงกระเพาะอาจารย์ครับโรคนี้น่าจะได้ยินกันบ่อยมากขึ้นเครียดลงกระเพาะ
ก็คือเครียดเนี่ยมันก่อให้เกิดอะไรหลายๆอย่างนะฮะ
อืม
ไม่ว่าโรคกระเพาะไมเกรนภูมิคุ้มกันต่ำลงมีทุกอย่างอะฮะ
ครับ อืม
อาจจะปวดเมื่อยตามเนื้อตัวอันนี้เกิดจากภาวะเครียดทั้งนั้นเลยบางคนที่ปวดข้อเนี่ยไม่ได้เป็นโรคอะไรเลยนะเพราะเครียดมากพอเครียดมากๆเนี่ยกล้ามเนื้อมันเกร็งเกร็งไปเดี๋ยวก็ปวดทั้งตัว
ครับ
นะฮะนั้นโรคเครียดเนี่ยสิ่งที่เราเห็นชัดเจนที่สุดก็คือโรคกระเพาะ
ครับ
เพราะว่าความเครียดเนี่ยมันจะไปทำให้กรดเนี่ยหลั่งมากขึ้น
อืม
แล้วเมื่อกรดหลั่งมากขึ้นเราไม่มีอาหารอยู่ในท้องอ่ะมันก็ย่อยกระเพาะแทนอาหารใช่ไหมฮะ
อืมอืม
ใช่ค่ะอาจารย์
ก็ก่อให้เกิดแผล
ค่ะ
นะฮะแล้วหนูเป็นกรดไหลย้อนได้ยังไงตอนหลังคะ
อ๋อ
อยู่ที่มหาลัยอ่ะ
ก็เครียดแล้วทีนี้งานมันเยอะอะค่ะบางทีไม่ได้หลับไม่ได้นอนแบบเป็นอาทิตย์เลยทำโปรเจกต์ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตั้งแต่ช่วงมหาลัยปีสุดท้ายเนี่ยเขาจะเป็นเยอะหน่อยค่ะ
เป็นลูกผมผมเลิกให้เรียนแล้วนะเนี่ย
<laughs>
มหาลัยเรียนก็หนักเครียดด้วย
กิจกรรมก็เยอะ
มีโรคกิจกรรมเยอะด้วย
ก็กิจกรรมเยอะค่ะ
โอ้โห มาครบหมดเลยแต่อาจารย์ครับถามว่าใครไม่มีโรคเครียด คนนั้นแหละมีแต่เครียด
ใช่
ทุกคนเลยฮะ
จริงๆความเครียดเนี่ยคลายได้ง่ายมากเลยออกกำลังกายอะค่ะ ออกกำลังกายนี่ความเครียดหายเลยนะคะเพราะว่า
อ่า
ร่างกายมันจะหลั่งสารตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าเอนโดรฟิน
ครับ อืม
เอนโดรฟินเนี่ยหลั่งออกมาแล้วทำให้เรามีความสุข คนที่ไม่เคยออกกำลังกายเลยเนี่ยถ้าเริ่มต้นออกกำลังกายเนี่ยจะยากยาก
ครับ
ใช่ค่ะ
ยากมากๆเลย
ใช่มาก
5 นาทีแรกเนี่ยแทบ
ใช่ไหมคะ ค่ะ
อันนี้ไม่
ขาดใจเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะไม่ออกกำลังกาย
แต่ว่าพอออกไปได้10 นาทีแล้วหยุดไม่ลงแล้วนะคะ
คืออย่างนี้ครับผมมีคำแนะนำเรื่องของการออกกำลังกายเล็กน้อยนะครับอันนี้ลองปฏิบัติดูหลายคนบอกว่าฉันก็ออกกำลังกายอยู่แล้ว วิ่งจ็อกกิ้งหรืออะไรก็ตามทำนะ สังเกตได้ง่ายๆคือถ้าคุณจะออกกำลังกายให้ได้อย่างที่อาจารย์อำไพบอกนะครับหลังจากเสร็จภารกิจการออกกำลังกายคุณต้องรู้สึกเหนื่อยกับมันนะฮะ รู้สึกเหนื่อยกับมันเป็นระยะเวลาสักอย่างน้อยเนี่ยประมาณ10นาทีนะครับประมาณ10นาทีขึ้นไปแล้วพวกคนคือร่างกายไม่แข็งแรงมันก็เหนื่อยกว่าจะหายเหนื่อยก็นานหน่อยแต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับอายุของแต่ละท่านด้วยนะครับอันนี้ก็คือเป็นสาเหตุหนึ่งเหมือนกันคือทำงานหนักกิจกรรมเยอะ
ใช่ค่ะ
โรคกระเพาะกรดไหลย้อน
แต่ตอนนี้เขาทาน
คุณหมอให้ทาน
สีอะไรลูก
ตอนนี้เหรอคะก็มาทาน BIM ก็ดีขึ้นเยอะเลยค่ะทานบีมสีเขียวอะค่ะ
สีเขียวทานยังไงครับ
เช้าเย็นนะคะ
เช้าเย็นแล้วยาที่คุณหมอให้มาก็ยังทาน
ไม่ทานแล้วค่ะ
เออของเล็กก็ไม่ทานแล้วค่ะ
เดี๋ยวตีตายเลยเนี่ยตอบอย่างน่าชื่นตาบานมากเลย คุณหมอให้ยาก็ต้องทานสิคะ
ไม่ตอนแรกทานค่ะคุณต้นแต่ตอนนี้เขาทาน
ทานหลังๆก็ไม่ทานนะคะ
BIM แล้วเขาไม่ทานเลยค่ะของโรงพยาบาลไม่เอาเลยเพราะปกติ
ไม่ถูกนะเนี่ยเดี๋ยวโดยอาจารย์นำภัยว่านะเนี่ย
ไม่พอเขาทาน BIM ตัวนี้แล้วเขาบอกว่าแม่และข้างหลังเขาก็ไม่ปวดและอะไรก็ไม่เขาดีหมดเลยอะค่ะ
อาจารย์ครับ
ใช่ค่ะ
คือโรคกระเพาะเนี่ยนะคะยาที่หมอให้เนี่ยจะเป็นยารักษา ตรงปลายเหตุก็คือจะเป็นยาที่ไปลดกรดนะคะ
ครับ
แต่ทีนี้อย่างน้องเนี่ยทาน
ใช่
BIM ใช่ไหมฮะ BIM เนี่ยมันก็ช่วยทุกอย่างอยู่แล้วนะคะเรียกว่าแผลอาจจะยังไม่รุนแรงหรืออะไรนะคะ
ใช่ใช่
ไม่เขา
แต่
อาจารย์คะเขาเป็นคนกินทานยายากด้วยยาเม็ดจะไม่เอาเลยถ้าเขาเป็นหนักๆก็คือเข้าโรงพยาบาลงั้นก็ฉีดยาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วทานแคปซูลสีเขียวหรือว่าทานอย่างน้ำ
สี เขียวค่ะแคปซูล
มันก็เป็นเม็ดแคปซูลเหมือนยาเหมือนกันทำไมทานได้
ทีนี้มีต้องมีน้ำพวกไอ้น้ำหวานหวานนะคะ
ไม่ถ้ารู้สึกว่ามันกินแล้วถ้ามันดีหนูก็จะกินตอนนั้นแล้วถ้าเกิดยาแล้วกินยาหมอเงี้ยกินแล้วบางทีเดี๋ยวก็หายบ้างไม่หายบ้างเดี๋ยวก็ต้องกลับไปอีก
อ๋อ คืออันนี้มันเป็นเรื่องของทัศนคติที่มีต่อยาเพราะรู้สึกว่ายาทานแล้วไม่หาย
ใช่
ใช่ค่ะคุณต้นเขาจะเอาแบบนั้นแหละถ้าไหนเขาไม่หายนะเขาจะไม่กินเลยยาโรงพยาบาลแบบชนิดไหนก็ช่าง
นี่อย่าย้ำสิย้ำเดี๋ยวผมก็พูดต่อเดี๋ยวองค์การเภสัชก็มาต่อว่าผมอีกหรอก <laughs> ไปเตือนอย่างนั้นไม่ได้คือจริงๆเรื่องยาก็เป็นส่วนหนึ่งครับมันก็ยังต้องใช้ในการที่จะระงับยับยั้งโรคบางโรคหรืออาการบางอาการนะครับแต่ว่า
แต่ใหม่ๆเขาก็กินควบกัน
เลือกได้มันก็ดี
ค่ะ
อย่างนี้ค่ะที่บอกว่าเราต้องทานยาของหมอควบคู่ไปก่อนเพราะว่า BIM ไม่ใช่ยา
ครับ
BIM จะไม่เห็นผลชะงัดทันทีเหมือนยาถ้าสมมุติว่าเราเป็นโรคกระเพาะเรากำลังปวดอยู่มากๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
BIM เข้าไปเนี่ยคุณจะไม่หายปวดทันทีถูกไหมมันร่างกายจะต้องไปปรับปรุงอะไรก่อนปรับให้เกิดภาวะสมดุลก่อนเพราะฉะนั้นยาก็ยังมีความจำเป็นอยู่
ค่ะ
เมื่อทานยาไปแล้วควบคู่ไปกับ BIM แล้วเราไปพบหมอหมอเห็นว่าอาการดีขึ้นแล้วหมอจะสั่งหยุดยาหรือลดยาเองค่ะ
อืม ครับตอนนี้
ค่ะแต่นี่เขาก็ไม่เขาแต่ก่อนเขาก็ควบค่ะแต่พอควบแล้วเขาทานตัว BIM ของเราเนี่ยแล้วมันดีฮะแต่ก่อนเขาทานยาโรงพยาบาลเขาก็ทานแต่ว่ามันก็เป็นหายหายอะค่ะอาจารย์
ไม่ดีขึ้น
ใช่ค่ะแต่พอ
ปัจจุบันนี้หายดียังคะ
หายดีแล้วค่ะ
ปัจจุบันนี้สบายเลยค่ะเขาแบบว่าโอเคเลยอะ
กระเพาะก็ไม่เป็น
ใช่ค่ะ
กรดไหลย้อนก็ไม่มาทั้งที่
ไม่มาค่ะ
ไม่เป็นแล้วค่ะ
ใช้ชีวิตเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะ
ทำงานหนักเรียนหนัก
ตอนนี้ยิ่งหนักเลยค่ะเมื่อวานนี้2 วันอาทิตย์ที่แล้วค่ะ
หนูแบกข้าวสารเหรอคะทำไมหนักขนาดนั้น
เปล่า
ไม่ใช่ค่ะโปรเจกต์อะค่ะปีจะเข้าปีสุดท้ายแล้วเล่มขนาดนี้
อ๋อ
แล้วก็ให้แม่นั่งทำตีตั้งแต่ถึงตี 5ค่ะ3 วัน
อันนี้แม่เริ่มบ่นแล้วนะฮะเพราะแม่เหนื่อยกว่าลูกนะฮะ
4 วัน ก็เลยช่วยลูกเงี้ยค่ะ
ลูกมาให้แม่ทำช่วยด้วยนะฮะ
สุดยอดเลย
อาจารย์ครับเดี๋ยวผมถามเผื่อนิดนึงอย่างตอนนี้อาการดีขึ้นโรคกระเพาะไม่มากรดไหลย้อนไม่มี ยังต้องรับประทานต่อไปเรื่อยๆไหม
ก็ถ้าพฤติกรรมยังเหมือนเดิม โรคอาจจะย้อนกลับมาอีกก็ได้แต่สิ่งที่อยากจะบอกเอาไว้ก็คือหนูต้องทานอาหาร นะคะอย่าอดข้าวอย่าอดอาหารโดยเฉพาะมื้อเช้าเป็นมื้อที่จำเป็นเพราะท้องว่างมาทั้งคืน
อืม ครับ อืม
ต้องพยายามยังไงแม่ก็ต้องพยายามบังคับให้ลูกทานเนาะ
ดีมาก นี่แหละเช้าไม่ทานเลย ค่ะ
ครับแล้วอย่าเครียด
ค่ะแล้วก็ไม่ต้องเครียด
เครียดแล้วไม่สวยรู้ไหมคะ เนี่ยนี่เป็นยาวิเศษเลยนะ
ใช่เขาทานตัวนี้แหละเขาบอกดีมากเลยค่ะ
ครับ
แบบว่าแต่ก่อนเขาโทษนะคะเขาจะปวดประจำเดือนด้วยอะค่ะทีนี้เขาทานตัวนี้แหละมันก็ช่วยได้ด้วยเยอะเลยค่ะ
อืมครับ
ตัวเนี้ย
อาจารย์พิเชษจะเสริมอะไรไหมครับ
แคปซูลที่เรามีอยู่เนี่ยเราพยายามปรับอยู่ตลอดเวลา
ค่ะอาจารย์
ใช้ เริ่มใช้ครั้งละ1แคปซูลก่อน
ค่ะ
แล้วมันยังไม่ดีขึ้นก็เป็น2แคปซูลนะครับแต่ใช้ครั้งละ1แต่ใช้ถี่หลายครั้งเข้าไว้
ค่ะ ค่ะโทษนะคะอาจารย์ตอนแรกๆอ่ะเล็กก็ทานแบบนั้นแหละคือแบบเราไม่หวังเลยไงคะเพราะว่าเราท้อแล้วกินบ้างไม่กินบ้างอย่างเงี้ยค่ะกินบ้างไม่กินบ้างหนึ่งแคปซูลบางทีก็บาง3
นะครับ
วัน4 วันค่อยไปทานหนึ่งแคปซูลอย่างเงี้ยค่ะคือไม่แบบว่าพ่อหมอบอกแล้วว่าคือคุณไม่หายแล้วไงคะก็ท้อแล้วก็คือบอกว่าคงมันใช่เหรออะไรเงี้ยทีนี้พอแฟนเลยบอกลองดูหน่อยนะเพราะว่าพี่เขาถ้างั้นพี่เขาไม่นั่นเขาไม่มาให้เรารู้ตรงนี้หรอกเล็กก็เลยลองทีนี้ก็เริ่ม
อืม อืม ครับ
แคปซูลเหมือนอาจารย์แหละบอก1 เม็ด3 วันน่ะเอาวันวันหนึ่งน่ะกิน3แคปซูลค่ะ
อืมอืมครับ
ตอนแรกๆนะคะทีนี้มันก็เริ่มดีนะพอเริ่มดีขึ้นเล็กก็6ละค่ะเปลี่ยนเป็น6 เลยค่ะ
โอเค ก็อาจจะเป็น
ตอนแรกๆไม่เอาเลย
มีช่วงปรับตัว
แบบแคปซูลหนึ่งแล้วอีก3 วันค่อยมาแคปซูลหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกๆนะคือเราท้อเราไม่คงคิดมันไม่นั่น
ไอ้อย่างนั้นก็ไม่ได้เหมือนกันนะ
ก็นั่นไงคะแต่ทีนี้พอมาเพราะว่ากินไปอีกไปเอ๊ะทำไมมันยุบอย่างเงี้ยค่ะทีนี้พอกินขึ้นไปเรื่อยๆแต่ช่วงมันจะมาปรับทีหนึ่งนะคะอาจารย์
<laughs> สามวัน ครับ
มาปรับจนที่ตอนที่เล็กกินเข้า2 เม็ดใช่ไหมคะ2 เม็ดอย่างเงี้ย2 เม็ด เช้า2เย็น2อะไรเงี้ยกลางวัน2ทีนี้มันกินแล้วมันเหมือนขับเหมือนอาจารย์บอกอะไรค่ะมันขับออกมาไงคะ
อืม
ขับออกมาทีนี้พอเล็กเล็กจะทานไปเรื่อยๆแฟนบอกว่าไม่เป็นไรมันขับออกมาคงแบบคงใช่นั่นแหละเหมือนหมอบอกว่าถ้ากินแล้วมันจะกระทุ้งออกใช่ไหมคะนั่นแหละกินทีนี้ก็กินไปเรื่อยๆจนปัจจุบันนี้มันก็ย
อืมุ
บค่ะเพราะเล็กจะไม่กินพวกผิดสำแดงด้วยว่า
ครับ ครับ
ครับก็ต้องเลิกด้วย
พวก ใช่ค่ะพวกแป้งสาลี่พวกสาลีนี่ไม่เอาเลยพวกมาม่าพวกอะไรไม่กินแต่ก่อนนี้ชอบมากนะคะพวกมาม่าใช่เนี่ยแหละชอบชอบมากทีนี้ไม่เอาแล้วเพราะเรารู้แล้วว่ามันผิดของเราตรงนี้เราโอเคนะเราป้องกันตัวนี้ได้ผิวเราก็สวยไงคะ
อ่า บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็ได้ครับ ครับ
อืม
เราตรงนี้ค่ะก็เลยนึกได้
ครับ ครับ
ครับโอเคก็ดีใจนะฮะดีใจทีนี้ก็เพียงแต่สำหรับท่านผู้อื่น
ว่าโอเค
ครับ
นะผู้จะใช้ผลิตภัณฑ์ของเราในการดูแลโรคสะเก็ดเงิน222วันละ6แคปซูลอาจ
ค่ะอาจารย์
จะเยอะเกินนะฮะในช่วงต้น
ใช่ค่ะไม่อาจารย์ตอนแรกมัน ดีใจไงคะอาจารย์ดีใจมากว่าตัวเองโอเคนะ8 แคปซูลไหมอะไรทำนองเนี้ยค่ะเพราะว่า6มันก็โอเคแล้วไงคะ
นะฮะ คือ ดีว่าไม่ได้เป็นคนว่านอนสอนง่ายแต่แคปซูลเดี๋ยวดีปุ๊บเอา10แคปซูลเลยยิ่ง
อันตรายนะครับอันเนี้
ใช่ค่ะก็เลย
ครับคือ
ย
เออ
ก็แต่ว่าเรื่องที่อันตรายถึงขนาดที่มีปัญหาคงจะไม่มีมากมายยกเว้นว่ามันจะเห่อ
ไม่มี
ค่ะ
ขึ้นมาในช่วงต้นๆแล้วเราก็ทำให้เราท้อนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะอาจารย์ท้อค่ะตั้งแต่ไปกินปลาส้มมาค่ะท้อเลย
แล้วเรา ครับ
ไม่ตอนนี้เลย
ก็เลิกปลาส้มมาเล่
ใช ตอนินี้
ก
ทีนี้
<laughs> ตอนนี้กลับบ้านนะพี่สาวแซว
ผ มมีคำแนะนำสำหรับคนที่เป็นสะเก็ดเงินตอนนี้นะครับเพราะข้อมูลในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาออกมาจากห้องแลบของเราค่อนข้างมากในระยะหลังนะครับ
ค่ะ
ถ้าใครฟังผมบรรยายนะฮะ
ค่ะอาจารย์
ก็จะทราบว่าสาเหตุหนึ่งของสะเก็ดเงินก็เนื่องจากว่าร่างกายมี TH17 มากเกินไปนะครับ
อืมใช่
ถ้าหากว่าเราสามารถลด TH17 ได้เราก็จะสามารถลดความรุนแรง
รุนแรงได้ค่ะ
ของอาการสะเก็ดเงินได้แล้วข้อมูลล่าสุดจากการทดสอบของเราคนที่กินน้ำมังคุดสูตรบิมของเรา วันละ1ซองเป็นเวลา15วัน
ครับ
TH17 ลดลงชัดเจนมาก
อืม
ระยะหลังเนี่ยเราก็เลยแนะนำว่าถ้าอยากให้
อืม
TH17 ลดผมไม่ได้บอกให้สะเก็ดเงินบอกว่าสะเก็ดเงินหายนะ
ครับ
พูดไม่ได้เดี๋ยวก็จะจับผมนะครับเรา
ค่ะ ค่ะค่ะ
<laughs>
ก็บอกว่าถ้าอยากให้ TH17 ลดก็คือใช้น้ำมังคุดสูตรบิมนี่แหละแล้วถ้าอยากให้ดีเสริมด้วยไอ้สีส้มเนี่ยนะฮะซึ่งมีคนใช้แล้วก็ดีขึ้น
ค่ะ
ต้องเรียนว่าเราก็ใช้ประสบการณ์ของเราที่ได้รับฟังจากผู้ใช้ผลิตภัณฑ์
ครับ
ควบคู่กับผลการทดสอบในห้องแลบ
จากห้องวิทย์
จากผู้
ค่ะ
ครับ
ที่ใช้จริงๆ
ครับ
แล้วก็ตรวจเลือดแล้ว TH17 มันลดลงจริงๆแล้วจากที่เราแนะนำอย่างนี้ อาการที่คนที่เคยกินแล้วเห่อขึ้นมาเนี่ยระยะหลังนี้ไม่เคยได้ยินอีกเลย
ค่ะ
ครับ
นะครับไม่เคยได้ยินอีกเลย
เอาละครับ
ส่วนน้องเนี่ยนะครับน้องเนี่ยเป็น
ค่ะ
วันละ2แคปซูลนะวันละ
ค่ะ
ค่ะสองแคปซูลค่ะ
2 แคปซูล มันชัดๆอยู่นะฮะเรื่องโรคกระเพาะเนี่ยจริงๆแล้วเป็นอาการที่เรามั่นใจมากๆแล้วก็จะฉมังมากๆนะฮะ
แต่เขาเป็นโทษนะคะอาจารย์เขาเป็นทุกครั้งเนี่ยต้องนอนโรงพยาบาลอ่ะ
สำหรับ ต้องนอนโรงพยาบาลครับ
ใช่ค่ะ
ก็2แคปซูลก็น่าจะพอไม่ต้องถึ
เขาถึงแบบว่าเขาต้องนอน
ง 4นะครับ
ค่ะ
แล้วก็การทดสอบของเราในหลายๆครั้ง ไม่ว่าในการทดสอบที่ร่วมกับสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรนะฮะ
ค่ะ
ถึง20 คนอาจารย์อำไพนี่เป็นคนควบคุม
ค่ะ
ทุกรายฮะมันตอบรับดีหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็แล้วถามว่าจะต้องใช้ต่อไหมอยากจะใช้ต่อไหมครับ
ใช้ค่ะ
ทำไมล่ะครับ
กินไปเรื่อยๆเพื่อสุขภาพค่ะ
โอเคครับก็เพื่อสุขภาพคำตอบก็อยู่ตรงนั้นผมไม่ได้ชวนนะ
นะ ครับ